แม่นอีหลี เฮ้ย อู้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  มาเด้อพี่น้องมาแซ่บมานัวนำกันบาดนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องรอบยามมื้อเช้าบรรยากาศสวยเสร็จเพี้ยนง่ายนะครับพี่น้องผม หลังจากที่เมื่อคืนมาใส่เบ็ดไว้พี่น้องเงียจิเลียดครับพี่น้องผมได้ไปสามแต้มครับ <coughs> เมื่อนี้ตั้งใจครับพี่น้องผมว่า ใส่ไว้เมื่อคืนเตรียมสติมจังไดก็สิบ่ผิดหวังแหละยามมื้อเช้าว่าซั่น เตรียมอะไรมานำครับพี่น้องผมเทิงติ๊บข้าวเทิงห่อแจ่วห่อเกลือครับพี่น้องผม ไปลุ้นกันครับพี่น้องว่ามันสิได้จักโตบ่นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนี่บ่ทันเห็นติงดึดๆดิดๆเลยนะครับพี่น้องยังนิ่งอยู่ เอาเอาไว้นี่ก่อนนะครับ ติ๊บข้าว โอ้ยโจโลเจเลอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ถือครับ ถือแล้วพี่น้อง ถือแล้วครับผมหลังนี่ครับพี่น้อง หลังนี่มีติงครับผม นี่ละ โอ้ ตัว ตัวน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่ เอาเอาเป็นตัวประกันครับผม สังเกตเบ็ดนะครับพี่น้อง เบ็ดจานวูใส่ไว้หนึ่ง สองบ่ถือกสาม อันนั้นกู้ไว้แล้ว สี่บ่ถือกครับ สี่บ่ถือกแล้ว บัดนี้ ห้า หกบ่ถือกเจ็ดบ่ถือกแปดบ่ถือกเก้าสิบโอ้ยเอาไปรุ่นหลังมันถือกครับพี่น้องผม เมื่อนี้บ่ถือกแล้วขออนุญาตกู้ครับ ได้ได้มาตัวเดียวนี่แหละตัวประกัน คือเป็น ขั้นจมจมกองกองนั่นแหละวะ เห็นบ่ รุ่นน้ำกันเบิ้งพี่น้องผม นั่นเป็นเสียกตึงๆนะครับ นี่ เฮ้ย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  แม่นอีหลี เฮ้ย อู้อู้อู้ พี่น้องผม เรียบร้อย โอ้ ตัวใหญ่ก็เมื่อคืนครับผม อุ้ย รอบเมื่อคืนนี่บ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้ยักตัวนี้พี่น้องได้ตัวน้อยก็นี่อยู่ อุ้ยจังสี่ครับผม เอาสมหัวเขามาอยู่พี่น้อง เอาอุ้ยเบิ่งเบ็ด <laughs> เอาพี่น้องไป จัดเมนูกันครับผม นี่ครับพี่น้องผลการผลงาน ได้มาสองแต้มนะครับพี่น้องผม กับเบ็ดสิบห้าหลัง กับเบ็ดสิบห้าหลังนะครับพี่น้องผมอุ้ย คิดว่าที่พ่อได้จัดเมนูอยู่นะครับ <laughs> เอา เป็นผลสำเร็จครับพี่น้องผมเอา นี่กับเบ็ดอีกเหลืออยู่นี่สิบสามหลังครับอันนี้ถือไปสอง เมื่อคืนนี่ได้ไปสามแต้มพี่น้องผม สวยงาม ตัวนี้สวยงามเลยนะครับพี่น้อง เอา ขออนุญาตดังไฟพี่น้องผม เรียบร้อยเลยครับพี่น้องผม ไปทางสุกแล้วพี่น้อง อุ้ยเนี่ยหลุดมือ ไม่แล้วก็มีทางนี้ สุกแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> เออ เผาปลาครับ เผาแน่ย่างแน่พี่น้องผม โอ้ยสุดยอด วัด อือ มาพี่น้องมาบัน เบิ่งเอาพี่น้องผม สุดยอดครับกับเจียวบักพริกผงครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาแซ่บมานัวน้ำกันบาดนี่ มาครับพี่น้องมา ได้เวลา หาอยากหากินครับ ใส่เบ็ดไว้กับโอ้ย ข้าวเหนียวบักฮ้อนเอ้า ใส่เลยนะครับพี่น้องว่าเว้าหลายยายห่างครับผม หิวพอดีครับพี่น้องผม <laughs> คำเขาบักใหญ่ๆจำเจียว พี่น้อง เจ้าที่เจ้าฐานเอ้ยมากินน้ำลูกน้ำหลานเอา อืม สุดยอดครับผม คำเขาว่านบักเผาหน่อยพี่น้องเอ้ย ว้า เผ็ดแล้วครับ อู้เจียวบักพริกนี่ของแท้ดี ทั้งกระเทียม หัวกระเทียมนะครับพี่น้อง บักนาวพร้อม มันฮ้อนครับ สุดยอดครับพี่น้องผม มันไปจี้กินด้วยเหี้ยนกับว่าแสบปานนี้เด้อพี่น้อง เจ้าบักจ้างเผ็ดครับ อืม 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 หวานจ่วยๆครับ วิถีชีวิตพี่น้อง <coughs> ตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย หอนยามหาเห็ดกับพ่อได้ หาเก็บเห็ดครับ หอนยามหาปลาก็กินปลาหอนยามหนูก็กินหนูพี่น้อง ยามบุญยามงาน ก็ตามบุญตามงานคือกันพี่น้องผม เผ็ดครับ หวานครับ อืม เอ้า งัวก็มาพี่น้อง สงสัย ท่านแม่ปล่อยงัวมาให้ โอ้ยตำข่อยบ่แม่
อันนี้ว่าแม่แล้วน่ะมันใจ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มันมากินน้ำยังงามนี่มาไหมแม่ เจ้าที่ของแท้ครับท่านแม่งัวไม่กินน้ำ หวานจ่วยๆครับ เอาลงมั่ง เอาคนละอัน ครับพี่น้องผมคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับหาอยากหากินพี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่น้ำ ฟังบัวฟังหนองนี่แหละ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่ารอบกลางคืน รอบยามมื้อเช้า โอ้ค่ำใหญ่เลยก็ไปทางอิ่มแล้วพี่น้อง จังพบจังพอกันไหมพี่น้องผมมากดไลค์ถึกใจกดแชร์ได้เด้อพี่น้อง ทีนี้อย่าลืมกดติดตามกดหมากกระลงพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจกัน เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องอายุมันคนยืนครับพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีสุขมันกันสู่ผู้สู่คนครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เจ้าแน่นๆครับ